สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินมารีวิวอีกแล้วจ้า สินค้าที่แอดรีวิวแต่ละอย่างผ่านการใช้งานจริงนะคะทุกคน แอดลองใช้เอง พอใช้แล้วมันดีเลยมาบอกต่อแบบนี้ต้องตามแล้วจ้า ขอรีวิวตัวนี้เลยจ้า ของจิ๋วอัจฉริยะเมาส์ปากกานั่นเองค่ะทุกคนว่าเราจะทำงานที่ไหนทำงานที่บ้าน ออฟฟิศ หรือสถานที่ข้างนอกอื่นๆนะคะพกพาได้สะดวก ใช้งานได้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยจ้า เรามาดูกันก่อนว่าปากกาตัวนี้มันมันใช้งานมันมีปุ่มอะไรบ้างนี่นะคะ ตัวนี้เลย เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เริ่มจากตัวนี้ก่อน เริ่มจากตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็นถ่านนะคะทุกคน ใช้ถ่าน เอ สาม นะคะเอาให้ดึงยังไง นี่ ใช้ถ่าน เอ สาม นะคะ ถ่านอันเดียว เอาไม่แกะนะ อย่างนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะ แล้วไอ้ตัวนี้มันจะเป็นปุ่มเปิด นี่ เวลาเราเปิด มันจะมีออกสีแดงๆ มันจะมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอะไรอีก เป็นปุ่มคลิกซ้ายนะคะ อันเนี้ยจะเป็นปุ่มกดซ้ายอยู่แล้ว แล้วตัวเนี้ยคลิกขวาสำหรับใช้งานนะคะ คลิกขวาตัวนี้ แล้วตัวนี้มันเป็นตัวเลื่อน ตัวเลื่อนเมาส์นะคะ นี่ส่วนไอ้ตัวเล็ก ปุ่มเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นความเร็วของเมาส์นะคะ ความเร็วของเมาส์อยู่ที่ แปดร้อย แล้วก็ พันสอง พันหก ดี พี ไอ นะคะทุกคน แต่ความไกลของมันจะได้สูงสุด เอ่อ มันจะ สิบ เมตร ใช่ สิบ เมตรนะคะทุกคน นี่จะเป็นตัวที่เราได้มานะคะทุกคน จะเป็นตัวตั้งที่เอาวางเมาส์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ยู เอส บี Wireless นะคะสำหรับเสียบแล้วก็พร้อมใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานกัน นี่ เอา ยู เอส บี Wireless เลยนะคะ เสียบเข้าไป เสียบปึ๊บ แล้วก็เปิดตัวนี้นะคะ เปิดตัวนี้ แล้วก็ใช้งานได้ได้เหมือนเมาส์เลย ใช้งานแทนเมาส์ได้เลยอ่ะสมมติ สมมติเปิดอ่ะเปิด สมมติอันนี้นะคะ ก็ใช้งานได้ปกติ อ่า Lazada Shopee Lazada อะไรดี สินค้า สมมติว่าตัวนี้เราต้องการที่จะเปิดแท็บ ต้องการที่จะเปิดแท็บใหม่ แล้วเราจะก๊อปสมมติว่าเราจะก๊อปตัวนี้นะคะ แล้วก็แค่นี้คลิกขวาเข้าไป Copy ก็ใส่ใน Word เปิดใส่ใน Word แล้วก็วาง นี่ มันก็ มันก็แทนเมาส์ได้ พกพาสะดวกด้วยค่ะทุกคน มันตัวเล็กกระจิ๊ดเดียว ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากเอาลองมาใช้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่โพสต์นะคะ นี่ ลองเอามาใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ บ๊ายบาย